สวัสดีค่ะหนุ่มๆเจบอย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่
วันนี้มาร่ว
สวัสดี
า
มงานกับ
ทุกคนนะครับ
กับทางเอเซมิยาเกะค่ะ
Issey Miyake ค่ะเป็นไงบ้าง
ครับผม
หนุ่มๆ taste สไตล์ของเราเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
ในการเลือกน้ำหอมใช่ไหมครับ
เออใช่เกมน้ำหอม
คือผมก็ชอบน้ำหอมที่มีความแบบสปอร์ตหน่อยแล้วมีความ
เออ
moody มีความธรรมชาติหน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็เฮ้ยวันนี้ผมก็ฉีดตัวนี้มาด้วยเหมือนกันก็คือเอ่อ
อ่า
เออ Issey Miyake ครับผมไปฟูก็เป็นตัวนี้ก็มันจะมีความแบบให้ความแบบ sea life ในร่างกายหน่อยมีความแบบ
อืม
sporty พอสมควรใช่
อ่า ที่ที่ที่พี่ไปชอบแนว sporty สำหรับกลิ่นน้ำหอม
ใช่ครับผมเพราะว่าผมเป็นคนแบบชอบไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเหมือนกัน
เอออ่ะพี่นิวล่ะพี่นิวล่ะชอบแนวไหน
คือส่วนตัวผมชอบอะไรที่มันมีความสดชื่นสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าคือคือผมอะเอ่อชอบน้ำหอมที่มันมีความแบบ storytelling หรือมันมีคอนเซปต์ของมันอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับเรื่องแบบอ่า sustain อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้ก็จะมีความเกี่ยวกับการ sustain อะไรเงี้ยที่มันแบบมีเกี่ยวกับเรื่องของไม้หรือว่าตัวขวดที่มันไม่มีพลาสติกหรืออะไรผสมอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้อืม
แต่กลิ่นคือจะชอบที่แบบมันมีรายละเอียดของของเรื่องราวมานิดนึง
สด ใช่ครับจะชอบสดชื่นใช่สดชื่นวานิลาอะไรอย่างเงี้ยให้มันรู้สึกว่าเวลาเราฉีดแล้วเรารู้สึกแบบ
อืม
fresh อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่ะเลออนเลออนนะ
ก็ส่วนตัวชอบกลิ่น woody อะไรก็ได้ที่มันติด woody นิดนึงซึ่งเอ่อส่วนมากผมจะเลือกน้ำหอมจากความฉีดแล้วเห็นภาพอะไรบางอย่างหรือว่าเห็น
เออ อืม
story อะไรบางอย่างซึ่งเอ่อ
อ่าฮะ
L'Eau d'Issey Eau de Parfum Intense ก็เป็นน้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่พอฉีดแล้วผมรู้สึกถึง
อืม
เหมือนยืนอยู่กลางป่าไม้ที่แบบว่ามีไอน้ำแล้วก็มีแสงแดดปรอยๆอะไรเงี้ยมันมันเป็นกลิ่นที่สดชื่นแล้วก็ส่วนตัวชอบน้ำหอมนี้มากเพราะว่าเป็นน้ำหอมที่
ภาพ
คือผมไม่ค่อยชอบพกระหว่างวันแล้วมันเป็นน้ำหอมที่ฉีดที
เอ อ
อืม
ก็คือทน
ทีเดียวอยู่ยาวเลย
อยู่ทนติดทน
จริง intense อืม
อ่ะพี่เจอะลูก
เจละลูก
จริงๆผมชอบเหมือนเลออนเลยชอบที่เหมือนประวัติมากกว่าครับของตัวน้ำหอมอะไรครับเหมือนมันจะเป็นกลิ่นที่ ได้แรงบันดาลใจมาจากการดำน้ำไปใต้ทะเลเลยแล้วก็จินตนาการเห็นภาพเห็นกลิ่นว่าใต้ทะเลมันควรต้องเป็นกลิ่นแบบเนี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออชอบตัวประวัติแล้วก็
อืม
history ของตัวน้ำหอมตัวนี้เหมือนกันครับ
อืม
ความจริงตัวนี้มันมีความแบบ sustainable ด้วยครับทั้ง
อืม
อือฮึ
การผลิตแล้วก็เอ่อตัว
ใช่
ฉลากผลิตภัณฑ์อะไรหมดเลย
เออฮะมัน
ก็จะมีความแบบใช้เป็นไม้ที่มัน recycle
เออ
ขวดก็ recycle นะครับทั้งเอ่อ
โอ้ย
Baume Earl แล้วก็ Eau de Parfum Intense ทั้งสองตัวเลย
ใช่
มันมีความรักโลกอยู่
ซึ่งขวด ใช่ครับซึ่งขวดตัวเนี้ยตัวตัวไม้เนี่ยครับก็คือเป็นไม้แท้นะแล้วก็เอ่อตัวหัวของเขาเนี่ยจะเป็นแบบไม้ที่ลายไม่เหมือนกันคือหมาย
อ๋อ
อ่า
ถึงว่าแทบจะมีแบบอันเดียวบนโลกเลยอะไรเงี้ยเป็นลายแบบแล้วแต่อันเลยใช่ครับ
อ่า อ่าแต่น้องเป็นของสะสมได้สิ
รีไซเคิลด้วย
ใช่ครับใช่ใช่เป็นของสะสมได้เลย
เออ เวลาไปงานแต่ละแต่ละครั้งเนี่ยมันเลือกน้ำหอมกลิ่นเหมือนกันไหมหรือว่าเปลี่ยนไหม
สำหรับผมผมว่าไม่เหมือน
อ่า
อ่า
แล้วแต่ว่าสมมติถ้างานกลางวันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นสดชื่นสดชื่นหน่อย
อืม
มีความแบบว่าผู้คนที่ได้เข้ามาจะรู้สึกว่าโอเคสดชื่นสบายๆอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เทียบกับอากาศที่เมืองไทยด้วยนะเมืองไทยก็มีอากาศร้อนเลยการฉีดอะไรที่มันแบบอบๆมากๆอาจจะไม่ดีสำหรับกลางวันอะไรเงี้ยแต่ส่วนกลางคืนเวลาเราไปเราอาจจะได้ได้แบบอะไรที่มันแรงขึ้น
อืม อืม
เอ่อ intense ขึ้นอะไรเงี้ยให้มันแบบว่าเหมาะสมกับบรรยากาศอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าทุกงานก็จะเปลี่ยน character ไป
เปลี่ยนเก่งเปลี่ยน
ใช่ครับ
ตลอด
เปลี่ยนไป
แล้วแต่ว่าเราอยากเป็นคนแบบไหนเป็นหนุ่มแบบไหนในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตามชุดด้วย
ตามชุดด้วยอะไรตามไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ย
อ่าตามจุดด้วยเออตามรูปแบบรูปแบบงานด้วย
ใช่ครับ
ฝากนะฝากงาน
ฝากฝากถึง
คือซีเบีย
วันนี้ลูก
ครับผม
ฝากหน่อย
ฝากงานงานครับ
ฝากฝากงาน
ฝากงาน
ก็ฝากงาน
หน่อย
Issey Miyake ครับผมก็จะมีตัวเป็นเอ่อ
อ่า
Pour Homme Eau Le Parfum นะครับผมแล้วก็ Eau de Parfum Intense นะครับผมสองตัวนี้เป็นสองตัวใหม่
ครับผม
แล้วก็อ่าสร้าง inspire ความแบบรักโลกขึ้นมาด้วย ก็จะมีความแบบ
Sustain ใช่ครับ
sustainable แล้วก็มีอ่าการร่วมมือกับทีมวิจัยใต้น้ำด้วยว่าจะทำยังไงให้แบบเป็นน้ำหอมที่มีความแบบให้คุณค่ากับธรรมชาติ แล้วก็ดึงความสดชื่นของธรรมชาติมาใช้โดยที่ไม่ทำลายโลกครับผมก็ฝากด้วยครับผม
ใช่ ฝากไว้ด้วยครับทุกคน
อ่ะช่วงนี้ออกงานฮอตกันมาก
อ่า
คิวเยอะ
คิวเยอะเวอร์มีเวลาพักผ่อนกันบ้างหรือเปล่าแต่ละคนอ่ะคุณไป
อ่าผมยังพักไม่ได้ครับผมก็ตอนนี้ก็กำลังแบบ
ใช่
ฝึกซ้อม fan meet ครับผมก็อยากทำให้ดีที่สุดก็ต้องฝึกซ้อมเยอะหน่อย
เออ มัน มันพักไม่ได้เลยทั้งหมดสี่คนเป็นไงบ้างนิว
ยังพักไม่ได้
ก็ก็ดีครับจริงๆก็ดีใจนะที่ที่งานเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าอย่างที่พี่ไปพูดเลยว่ายังพักไม่ได้อะมันมีมันมีสิ่งที่มันต้องทำอะไรอย่างเงี้ยต้องให้แบบให้ให้มันตามมาตรฐานที่เราเคยเคยทำไว้อะไรอย่างเงี้ยอืม
เลออน
เนี่ยเป็นไงบ้าง
ก็ตารางช่วงนี้มันก็แน่นแหละครับ เรามีทั้งงานแล้วก็ซ้อม
ใช่
fan meet มีโปรเจกต์อื่นๆ อีกที่อาจจะยังเปิดเผยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ตั้งใจกันมากครับสำหรับการซ้อม fan meet ก็ฝากด้วยนะครับ กดบัตรวันที่ สาม มิถุนาแล้วก็ fan meet ของเราวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้
ครับผม
พี่เจละจ้า
ก็เหมือนที่ทุกคนพูดไปเลยครับ เหมือนกับว่าพอกระแสตอบรับ GELBOYS ซีซั่นแรกมันดีมากอะไรเงี้ย
อ่า
พี่บอสก็เลยเหมือนว่ามีโปรเจกต์อื่นๆ ที่ตามมาอีกเยอะแยะมากมายที่อยากให้ทุกคนได้ดูอะไรเงี้ยก็กำลังซุ่มทำกันอยู่ ก็อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มี fan meet ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆในเดือนหน้าครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด
เออโฟกัสที่
ครับ
fan meet บ้างตอนนี้ไปถึงไหนแล้วพี่เจ
ใช่
ตอนนี้อะครับจริง
On the way
ก็
เตรียมเตรียมรอทุก
on the way
เตรียมอยู่เตรียม
คน
เออ
อยู่
สส storytelling มียังไงฮะ
กดบัตร
fan meet
มัน
ความอบอวลไอ้ยความอบอวลนะ
อบอวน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 
อบอวนอบอวน
ขอโทษนะเช้าอยู่ลิ้นยังไม่ตื่น
อบอวลของความเจลบอย
เออ
อบอวน
โอ้โหกลัวจังเลยนะ
เออ
เอออ่ะมันอบอวนยังไงลูก
ก็มวลของ GELBOYS นะครับเราจะยกมาใน
เออ
fan meet ครับแบบ
เออ
ให้คนหายคิดถึงมากกว่าบรรยากาศของ
อ่าใช่
GELBOYS ตั้งแต่ซีรีส์ on จบไปอะไรเงี้ยเหมือนมันก็เริ่มซาซาลงเลยก็เลยอยากจะเหมือนยก GELBOYS กลับขึ้นมาใหม่ให้ทุกคนที่มา fan meet เราได้เจออะไรเงี้ยครับผม
แสดงว่าเพลงก็ต้องเป็นแนวลุคเหมือนเราในซีรีส์เลยถูกไหม
โอ้โหเกิน
คิดคิด
เกิน
เออ
ว่าเกินนะคือคือคือเพลงของพวกเราเองเนี่ยได้ฟังอยู่แล้วแน่นอนแต่ว่ามีเพลงอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่จะแบบได้ฟังแน่ๆครับในในในแฟนมีตครั้งนี้
เกินมาก
มือหว่าไหมเลออน
หวือหวาเอ่อตอนนี้เหรอครับก็
เออ มีความมือหว่าไหม
เออ
รู้สึกไม่กล้าตอบอะไรเท่าไหร่
เออ
ทำไมกลัวโดนปรับเหรอ
กลัวโดนปรับเหรอลูก
<laughs> คุณลำบากครับ
เป็นไปได้
เออ
เอ่อก็เอาเป็นว่าคอนเซปต์หลักของ fan meet เราคือ close fan meeting ซึ่งความ
อ่า
close fan คือทั้ง
อ่า
มาจาก close friend ที่เป็นวงเขียวใน
อ่า
ไอ จี กับผสมกับความ close fan ที่เป็นแฟน
อ่า
คืออยากให้แฟนคลับที่มา fan meet ของเรารู้สึกถึงความเป็นแฟนที่แบบว่า
ใกล้ชิดขึ้นอืม
ได้เจอเราในมุมที่แบบว่าเฮ้ยเป็นแฟนกับคนนี้อะไรเงี้ย ก็เป็นความใกล้ชิด ซึ่งก็คือคอนเซปต์หลัก ก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้น
เออ
พี่ไป
แล้วก็อยากให้วันนั้นมันออกมาดีที่สุด
พี่ไปกามิจะมาไหม
ไอ้นะครับผม
กามิจะมาไหมฮะ
เอ้ย
คือเอาจริงคืออาโชว์นี้ก็จะมีความแบบดึงความเป็น GELBOYS ออกมาเยอะ แล้วก็จะมีความเป็นพวกเราทุกคนเข้าไปผสมด้วย ก็จะมีความเป็นตัวเองเพิ่มเข้ามา
อ่า
แล้วก็มีมิติใหม่ๆของพวกเราหรือมุมบางมุมที่ไม่เคยได้เห็น
อืม
มาโชว์ให้ดูอยู่แล้ว
ไม่แล้วคุณจะเต้นวันมามากไหม
เฮ้ย
อ่าเออ
วันมามาก
คุณผมผมเต้นมาเยอะแล้ว ผมเต้นมาเยอะมาก
เออโอเค
เออ แต่ผมอาจจะเต้นเพลงอื่นก็ต้องรอดู
เออ
ในคอนเสิร์ตก็คือต้องเป็นสีสันแสบๆเลยไหมคะอยากให้เห็นแฟนๆแต่งตัวอะไรยังไงบ้าง
ครับผม อ่า ความจริงเนี่ยคอนเซปต์ของ Close Fan มันเหมือน Close Friend ที่เป็นวงเขียวใช่ไหมแต่
อ่าฮะ
เออ
วงเขียวมันห่างเหินไปเราก็เลยเป็นวงชมพูของ
เออ
Close Fan
อืม
ฉะนั้นคอนเซปต์ก็จะเหมือนแบบ สมมติชอบโฟร์มดก็แต่งตัวเป็นเชียง
อ่
อืม
อ่า
า
ชอบบ้าบิ่นก็แต่งตัวเป็นบัว
อ่
อืม
อ่าถ้าชอบใครก็แต่งตัวเป็นอีกคนหนึ่งแล้วกันครับ
า อ่าตามสไตล์นั้น
เออ
ตาม
เลย
ตามสไตล์นั้น
สไตล์แล้วก็ผมว่าจริงๆแล้ว GELBOYS character ของเรามันมีความแสบๆซนๆอยู่นะ
อ่า
อ่า
ไม่ได้แบบสนุกสนานแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนคาดหวังว่าได้เห็น performance ของพวกเราบน Gotcha Pop
ฮะ
อ่า
มันจึง
ก็เลยอยาก
เป็นไง
ก็
ครับ
รี
เลยอยากเห็นอีก
รี remind กันไปได้นึงกับเวที Gotcha Pop เวทีแรกของ GELBOYS กับเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ๆเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ ก็จริงๆตื่นเต้นมากครับแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหเวทีใหญ่ใหญ่จริงๆ
เออ
คือหมายถึงว่าพอพวกเราขึ้นกันเป็นสี่คนใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหมีทั้งเป็นตัวทีเดินขึ้นไปแบบโอ้โหเจอทุกคนเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆอะไรเงี้ยมันมีเห็นถึงข้อที่เราทำได้ดีอะไรเงี้ยแล้วก็เราที่สิ่งที่เรายังทำได้ไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็มาปรับใช้กับแฟนมีตครั้งนี้
อ่ะเลออนเป็นไงบ้างเวทีครับ
ก็รู้สึกดีใจมากที่แบบว่าเป็น stage แรกในวงการ T-Pop ของเราที่ได้ขึ้น stage จริงๆ ถึงแม้ว่าเอ่อผู้คนที่ไปดู Gotcha Pop สามปีเนี้ยไม่ได้เป็นแฟนคลับเราโดยตรง คือเขามาดูหลายวงอะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่าโชคดีมากที่ได้ได้โอกาสขึ้น stage ที่แบบคนจะได้เห็นเรามากขึ้น แล้วก็ได้ทดสอบเอ่อ skill ของเราแต่ละคนด้วยว่าแบบเออการ perform อะไรเงี้ยเป็นการเรียนรู้ผมรู้สึกว่าเป็นเอ่อ เป็นคลาสหนึ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเพื่อเอาไปปรับใช้ในอนาคต
แต่เสียงกรี๊ดก็กระหึ่มอยู่นะเพราะเขาบอก วงต่อไปคือ GELBOYS เนี่ย
ก็มีบ้าง
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงกรี๊ดไหม
มันตื่นไหมมันตื่นไหมพอได้ยินเสียงกรี๊ดเท่านั้น
มันตื่นไหม
ตื่นครับตื่น แต่พอลงเวทีก็คือหลับเลย
เอา
อ่ะพี่เจเป็นไงบ้างพี่เจเป็นไงครับ
ของผมเป็นความตกใจมากกว่าที่แบบ
เออ
พอขึ้นตั้งแต่ run through เลยครับจนมาวันที่แสดงจริงก็ไม่คิดว่าเสียงมันจะกระหึ่มแล้วก็คนมันจะเยอะขนาดนี้ก็เลยรู้สึกว่า วันที่ขึ้น Gotcha Pop ก็ยังมีลอกๆหรือว่ายังมีข้อผิดพลาดอะไรเยอะก็รู้สึกว่า จะนำตรงนั้นมาปรับแก้ใน fan meet ครับก็รู้สึกว่าเอออยากทำให้มันดีขึ้นจาก stage Gotcha Pop
fan meet ดันมาตรฐานแน่นอน
อ่า
เอ้ย
ของเรามาตรฐานของเรา
ดันมาตรฐาน เออ
แต่หลายคนก็แซวบอกว่าเพลงก็น้อยแล้วร้องกันน้อยร้องกันสั้นอีกอะไรเงี้ยบนเวทีก็ชอบป๊อป
คือมันมันยังไม่เต็มอิ่ม
มันยังไม่เต็มอิ่ม
ยังไม่เต็มยังไม่เต็มอิ่ม
เรียก
แฟนมีตมันจะเต็มอิ่มไหม
เรียกว่าให้ชิมก่อน
อ
อ่า
ให้ชิม่
อ๋อ
า
ให้ชิมถ้าอร่อยติดใจก็มาดูแฟนมีตเออ
เออ แล้วแฟนมีตจะอิ่มไหม
อ่อยๆ
โอ้โหเสิร์ฟให้จุกๆเลย
<laughs>
กดอย่างนี้กดบัตรเมื่อไหร่
เออก็ไปกัน
อ่ากดบัตรวันที่ สาม มิถุนายนนี้ครับผมก็ไม่กี่วันนี้แล้ว
ฮะ
ตอน สิบ โมงครับผมที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาครับ แล้วก็ allticket dot com ครับ โชว์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนครับผม
หลายๆ
ห้าโมง
อยากได้คำอวยพรด้วยเพราะว่าเดี๋ยวกดบัตร
เออใช่กดบัตรไม่ได้แต่
ไม่
คำอวยพรใช่ไหมครับ
มนนะ
มีมนบอกมนให้แฟนคลับหน่อยว่า
ก็มนต์เจจีเลออนเลออนไหมเลออนเลออนมนต์เจจีมนต์เจจีเลออน
สายมูอันนี้เลย
สายมูพี่เจสายมูเหรอ
เมื่อวานพี่นิวเล่นไปแล้ว
เออ
โอ้ย
แล้วลืมด้วยเมื่อวานหลับเลยไม่ได้ อ่ะทุกคนพนมมือ
ว่าตาม
ว่าตามมาโอม
โอ้
เพียง
น้อยๆแต่มาก
น้อยๆแต่มาสาธุ
เออขอให้กดได้นะ
ขอให้กดได้นะครับทุกคน
อย่าลืมเที่ยงกันนะครับ
อ้าว
อีกหนึ่งโปรเจกต์เห็นแอบแว่วๆมาว่าจะมีซีรีส์
ฮะ
ซีซั่นที่สองหรือเปล่า
ใช่ครับ
บอกให้แฟนๆได้แบบเออตั้งใจรอเราหน่อย
ใช่แหละ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่คือจริงๆก็ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วครับว่าจะมีซีซั่นสองอะไรเงี้ยแล้วก็พวกสเกลเอ่อตารางงานหรืออะไรเงี้ยก็สามารถดูได้ที่ Rookie World ครับ ไอ จี อะไรเงี้ยว่าจริงๆมีอะไรบ้างแล้วก็คิดว่าน่าจะปลายปีหน้าเอ้ยไม่ใช่ปลายปีหน้าคิดว่าปีหน้าไม่ใช่
ต้นปีหน้าต้นปีหน้า
ปีหน้าเออ น่าจะได้รับชมกันนะครับซีซั่นสองอะไรเงี้ย
รู้สึกไงบ้างพอกระแสมันดีมากๆมันเลยทำให้แบบส่งต่อในซีซั่นที่สอง
อือหือ
ดีใจทุกคนเลยครับผมเราเราก็ทำเต็มที่แล้วก็อยากให้ทุกคนชอบอยู่แล้ว แต่พอทุกคนแบบชอบมากๆ แล้วก็แบบมีซีซั่นสองเกิดขึ้นเราก็ยิ่งแบบ happy แล้วก็อยากตั้งใจทำให้มากขึ้นมากขึ้นไปอีกนะครับผมก็คือเราเต็มที่แน่นอนครับผมแล้วก็อย่างที่นิวบอกไปคือผลงานบอสกูโนไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถ้าผิดหวังก็
คุณบอสกูโนครับเหมือนเดิมครับก็เอาชื่อพี่บอสเป็นประกัน
แต่ก็คือมีมีแผนไหมคะว่าจะเมื่อไหร่
อะไรนะครับ
มีแผนไหมว่าจะถ่ายทำเมื่อไหร่
ปีหน้า
ปีหน้าครับคิดว่าปีหน้า
ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็รถทัวร์ไปจอดบ้านพี่บอลเนอะ
ใช่ครับ
เออยังมาจอดบ้านพวกเรา
ใช่ครับอ่าพวกผมไม่ไม่ไม่เกี่ยวพี่บอส
แต่ก็อาจจะมีตัวละครอื่นๆเข้ามาร่วมแจมเพิ่มขึ้นด้วยไหมคะ
เอ่อ
เลออน
มีสิ
เลออน
เราก็ไม่อยากพูด
ไม่แน่ใจ
เออ
ไม่แน่ใจเลย
เราจะพูดอะไร
อ่ะเลออนอ่ะเลออน
ไม่แน่ใจ
อ๋อ
ไม่ไม่ทราบครับ
อ่ะตีว่าไงตี
เออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
เออ
ไม่รู้เหมือนกันแต่รับรองว่าฟินแน่นอนเนาะ
เป็นไหม
คือผมว่าซีซั่นแรก
พูดอะไร
เราเราทำร้ายคนไปเยอะแล้วกันครับทำร้ายใจคนไปเยอะรอบนี้ก็ต้อง
อยากมาหวานบ้างอยากแสดงความแบบ
หวานหวาน
ใช่
อบอุ่น
อ๋อ
แต่แต่ก็บอสกูโนครับก็
ก็อะไรอย่าพึ่งอย่าพึ่งแน่นอนใจอะ
ยังใส่สีสันความเป็นวัยรุ่นอยู่ไว้ไหมฮะ
แน่นอนอะแน่นอนก็ยังยังคือผมก็รู้สึกว่ายังไงก็ต้องคงคอนเซปต์ความเป็น GELBOYS ไว้อยู่แล้ว แต่ว่าเนื้อเรื่องจะไปในทิศทางไหนอยากเล่าในคอนเซปต์อะไรเนี่ยก็ต้องรอติดตาม
เออคนคาดหวังเพลงประกอบซีรีส์ค่ะ มันจะมีอีกหลายเวอร์ชัน
ลองลองมาฟังใน fan meet ก่อนก็ได้ครับ
โอ้ยมันมีจะมีกี่เวอร์ชัน
ก็ถ้าชอบเวอร์ชันไหนก็ลองบอกเผื่อก็ต้องมาดูกันนะ
เราเราสืบได้ทุกเวอร์ชัน
ใช่ทุกเวอร์ชันนะจริงๆชอบเวอร์ชันไหนได้หมดเลยอะฮะได้ครับชอบแบบว่ามันเกี่ยวว่าเออชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าชอบแบบไหนก็แบบนั้น
Speed up อะไรอย่างเงี้ย
จะ speed up จะร็อกจะสดจะได้หมดเลย
เราเราดีใจไหมที่แบบมันมันกระแสยังคงมาอย่างต่อเนื่อง แรงอย่างต่อเนื่องกับเพลง
ก็ดีดีใจครับผมผมผมก็รู้สึกว่าเออเราก็ทำมันอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออขอบคุณมากๆที่ที่ชื่นชอบอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเรามีหน้าที่ในการในการทำผลงานให้มันดีอะไรเงี้ยแล้วก็ผลงานมันจะดังหรือมันจะไปทิศทางไหนก็ก็ต้องให้ผลงานมันมันไปของมันอะไรเงี้ย
ยอดวิวพุ่งไหมตอนนี้ว่ายอดวิวพุ่งเลยไหม
ก็ก็พุ่งครับก็พุ่งขึ้นจากเดิม ก็น่าตอนนี้ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่น่าจะ สามเอ็ม แล้วมั้งครับในสามล้านในใน YouTube
ใช่
แฟนๆเขาก็ไม่ลืมที่จะไปฟังเวอร์ชันจริง
อะไรฮะ
cover
ครับ
เรา cover
ผม cover
เออสรุปใคร cover ใคร
อ่ะอันนี้คือ
เออตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้ว <laughs> พอพี่ที่ชมผมเริ่มไม่แน่ใจแล้ว
ต้องไปเช็คในแผ่นเสียง
ใช่
ว่าเวอร์ชัน original อยู่ตรงไหน
อ่าใช่ก็ชอบเวอร์ชันไหนฟังเวอร์ชันนั้นครับทุกคน
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ